ท่านประโยคาวจรทั้งหลาย เวลาเช้าตรู่นี่มีความสำคัญมาก เวลานี้บรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทุกท่าน นมัสการพระรัตนตรัยแล้ว สมาทานพระกรรมฐานแล้ว การสมาทานพระกรรมฐานท่านอย่าลืม ที่เราประกาศตัวว่าอิมาหังภควาตะภาวังตุมหากังปริจฉามิ ซึ่งแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การมอบกายก็หมายความว่าเราเห็นว่าโลกนี้เป็นทุกข์ โลกไม่มีความสุข การเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะเป็นปัจจัยของความทุกข์ เราหาความสุขที่แน่นอนไม่ได้ โลกทั้งสามโลกคือมนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลก ไม่เป็นแดนของความสุขจริง ฉะนั้นขอบรรดาพโยคาวจร ซึ่งเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า จงตั้งกำลังใจตามนี้ในเวลาเช้าตรู่ คือใช้อารมณ์ของอากินจัญญายตนะฌาน ที่จัดว่าเป็นอรูปฌาน ตั้งไว้ในกำลังของจิต เวลานี้เราคิดไว้เสมอ ว่าโลกนี้ทั้งโลกไม่มีอะไรเหลือ โลกนี้ทั้งโลกไม่มีอะไรเป็นสุข เป็นโลกที่เต็มไปด้วยความทุกข์หาความสุขที่แท้จริงไม่ได้ อะไรบ้างในโลกนี้ที่จะทรงตัวคือร่างกายของคนร่างกายของสัตว์ ในที่สุดก็พังหมด วัตถุธาตุต่างๆที่เขาสร้างไว้แข็งแรงในวัฏในที่สุดก็พัง ความรักในชาวของชาวโลกก็ไม่มีการยั่งยืน ถ้าไม่สลายตัวเพื่อการจากกันในขณะที่มีชีวิต เราก็ต้องจากกันเมื่อสิ้นชีวิตแล้ว ทรัพย์สมบัติของชาวโลกไม่มีอะไรเหลือ เมื่อได้มาก็หมดไปถ้ามันยังไม่หมดถ้าชีวิตของเราหมดเราก็ไม่มีสิทธิ์ในการที่จะใช้ทรัพย์สิน รวมความว่าการเกิดการตายของเราเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะนับไปเป็นแสนแสนอสงไขยกัป เราก็ไม่มีความสุข เวลานี้เราเกิดเป็นคน ชาติต่อไปถ้าเราจิตเรามีความประมาทเราจะเกิดไปอะไรก็ยังไม่ทราบ ถ้าเกิดเป็นคนอีกก็ทุกข์อีก ถ้าเกิดในอบายภูมิคือเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายสัตว์เดรัจฉานก็ทุกข์ใหญ่ ถ้าไปเกิดเป็นเทวดาแล้วพรหมก็มีความสุขชั่วคราว เราหาความจริงจังในความสุขจริงจังถาวรไม่ได้ ควรตัดสินใจเพื่อพระนิพพาน ใช้อากิญจัญญายตนะฌานมองดูคนมองดูสัตว์มองดูวัตถุธาตุ คิดว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ ไม่ช้าเรากับเขาก็จากกัน แม้แต่ร่างกายที่มีอยู่นี้ไม่ช้าเราก็จากเช่นเดียวกัน เราจะไม่สนใจในร่างกายของเรา เราจะไม่สนใจในร่างกายของบุคคลอื่น เราจะไม่สนใจในวัตถุธาตุใดๆ คำว่าไม่สนใจในที่นี้ ก็ไม่ได้หมายความมีกายจะปล่อยให้กายอด กายเป็นโรคภัยไข้เจ็บจะปล่อยเป็นโรคก็ไม่ใช่อย่างนั้น ทำอย่างนั้นก็ไม่ถูก โรคเกิดขึ้นต้องรักษาเพื่อเป็นการบรรเทาทุกขเวทนา ร่างกายหิวต้องกินเพื่อเป็นการบรรเทาทุกขเวทนา จนกว่ามันจะสิ้นลมปราณ แม้แต่องค์สมเด็จพระพิชิตมารและพระอรหันต์ทั้งหลายท่านก็ฉันอาหาร ท่านก็ต้องรักษาโรค เรามองไปดูร่างกายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งองค์ทรงเป็นอัจฉริยะมนุษย์เป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐสุดกว่ามนุษย์ใดๆ แต่ในที่สุดร่างกายขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาก็ต้องสลายตัว ที่เราเรียกท่านว่านิพพาน แต่ว่าศัพท์ภาษาชาวบ้านเรียกกันว่าตาย ร่างกายตายแต่ใจไม่ได้ตายด้วย หรือว่าอธิสมานกายไม่ได้ตายด้วย ก่อนที่ร่างกายมันจะตายเราต้องช่วยอธิสมานกายด้วยปัญญา และสติสัมปชัญญะ ขัดเกลาอธิสมานกายให้ใสสะอาดเป็นแก้วเป็นประกายพรึก โดยทำจิตให้เข้าถึงสังขารุเปกขาญาณ เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่าง จะพังหมด กายเราพังกายชาวบ้านพังกายสัตว์พัง วัตถุธาตุพัง ในเมื่อมันจะพังอย่างนี้เราก็ไม่ยึดถือมันเป็นที่พึ่งต่อไป เราจะทนุถนอมร่างกายมันไว้เพื่อสร้างความดี ต่อจากนั้นไป เรามองทุกสิ่งทุกอย่างด้วยการเฉยของจิต การปฏิบัติเป็นกรรมฐานบรรดาพระโยคาวจรทั้งหลายจุดนี้มีความสำคัญมาก จิตเราให้เฉยต่ออารมณ์ต่างๆที่มากระทบกระทั่ง จิตเราเฉยต่ออาการต่างๆที่เข้ามากระทบกระทั่งเฉยจากความแก่เฉยจากความป่วยเฉยจากความตาย เฉยจากการพลัดพรากจากของรักของชอบใจทำใจให้เป็นสุข โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับพระมีความสำคัญมากในตอนเช้าตรู่แบบนี้ องค์สมเด็จพระชินสีห์เคยทรงตรัส ว่าท่านที่ได้ฌานสมาบัติเข้าฌานสมาบัติให้เต็มอัตรา คือการเข้าฌานสมาบัตินี่เป็นการเอาจิต กดอารมณ์ของกิเลส พวกได้ฌานโลกีในกิจิตจิตยังสะอาดจากกิเลสจริงๆไม่ได้ แต่เราก็ไม่ถือสาหาความอะไรเราจะกดมันไว้ไม่ให้มันฟู นิวรณ์ห้ารายการอย่าให้มันออกมาทางกายเอาให้ออกมาทางวาจากดให้อยู่ ผลักให้ห่างให้ห่างจากใจ โดยใช้กำลังใจของพระกรรมฐานอย่างใดอย่างหนึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งอากินจัญญายตนะฌาน เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ดี เราก็ไม่เกาะในมันความรักในระหว่างเพศรักมากทุกมากรักน้อยทุกน้อย มีคนรักมากทุกมากมีคนที่เรารักน้อยเราก็ทุกน้อย รักแต่ตัวทุกแค่ตัวรักคนอื่นทุกถึงคนอื่นด้วย ถ้ามีลูกมีหลานออกมารักลูกรักหลานก็ทุกต่อไป ดังนั้นกำลังใจในความรักด้วยกามารมณ์เราจะหยุดมันไว้ไม่ปล่อยให้มันกำเริบด้วยกำลังของฌาน กำลังความโกรธกำลังความง่วงกำลังความฟุ้งซ่านกำลังความสงสัยก็เช่นเดียวกัน กดมันไว้ด้วยกำลังของฌาน เราจะทำใจให้นิ่งทรงเฉยต่ออารมณ์ อะไรมันมาตัดไม่ได้พยายามกดใจให้เฉย อารมณ์มันจะชิน อย่างนี้จิตจะว่างจากกิเลส เวลาออกบิณฑบาตจะเป็นประโยชน์กับบรรดาแต่พุทธบริษัทที่ใส่บาตรมาก อานิสงส์จะสูง จัดว่าเป็นความดีส่วนหนึ่ง สำหรับท่านที่ได้มโนมยิทธิ สร้างอารมณ์ใจให้สบายก่อนอันดับแรกชำระศีล ดูศีลให้บริสุทธิ์คิดว่าเราจะทรงศีลให้บริสุทธิ์ รายการที่สองระงับนิวรณ์ให้ทรงตัว ให้สงบสงัด รายการที่สามทรงพรหมวิหารสี่ข้อนี้สำคัญมาก จิตเราคิดไว้เสมอว่าเราจะมีความรัก ในคนและสัตว์ทั้งโลกเสมอด้วยการรักตัวเราเอง และรายการที่สอง เราจะตั้งใจจะเกื้อกูลคนและสัตว์ทั้งโลกให้มีความสุข เรามีจิตคิดเป็นมิตรที่ดีสำหรับคนและสัตว์ทั้งโลกไว้เสมอ รายการที่สามเราจะไม่อิจฉาริษยาใครเมื่อคนอื่นได้ดี รอยินดีกับความดีของเขานั้นเพื่อมาปฏิบัติปฏิบัติตนให้มีความดี รายการที่สี่เราจะเฉยต่ออาการที่เพลี่ยงพล้ำและไม่ซ้ำเติมใคร ใจจะสะอาดบริสุทธิ์ หลังจากนั้นก็พิจารณาคิดว่าโลกนี้เต็มไปด้วยความทุกข์ ร่างกายเต็มด้วยความเสื่อมโทรมเป็นปัจจัยของความทุกข์ เราไม่พึงปรารถนาในร่างกายต่อไป การเกิดคราวใดต่อไปข้างหน้าจะไม่มีอีก คือการเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีเป็นเทวดาก็ดีเป็นพรหมก็ดีจะไม่มีสำหรับเรา เราต้องการจุดเดียวคือนิพพานทำจิตให้สะอาด รังเกียจกามฉันทะ รังเกียจโลภะความโลภ เห็นว่าร่างกายเต็มไปด้วยความสกปรกโสโครกใต้กาย มองดูร่างกายตั้งแต่ตั้งแต่ศีรษะถึงเท้ามันเต็มไปด้วยความสกปรก มีความไม่เที่ยงแท้แน่นอนเราจะไม่ต้องการมันอีก หลังจากนั้นก็ส่งกำลังใจขึ้นไปนิพพาน ก่อนจะถึงนิพพานแดนใดที่เราเคยเคารพท่านผู้มีคุณ ส่วนใหญ่เราจะตั้งกำลังใจเข้าไว้ที่เขตบรรดุกำพลศิลาอาสน์ อัญเชิญท่านผู้มีพระคุณทุกท่านตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน มารวมกันที่นั่นและก็นมัสการท่านด้วยความเคารพ เรื่องผู้มีคุณมีความสำคัญมากอย่าลืมความกตัญญูรู้คุณ ถ้าขาดความกตัญญูรู้คุณเราก็เอาดีไม่ได้เหมือนกัน คนอกตัญญูไม่ใช่คนดีเป็นคนเลว ดูสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นยอดความกตัญญูรู้คุณ พระราชบิดาอยู่ที่ไหนทรงไปโปรด พระราชมารดาไปไหนทรงไปโปรด ผู้มีคุณมีความดีอยู่ที่ไหนไปที่นั่นทรงเคราะห์เขาเป็นการสนองกัน ในฐานะที่พวกเราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ต้องทำอย่างนั้นเพื่อจิตเป็นสุข เมื่อนมัสการท่านผู้มีคุณแล้วยกกำลังใจเข้าไปเมืองแก้วนั่นคือพระนิพพาน เอาใจไปตั้งไว้ที่นิพพานต่อหน้าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พระพุทธเจ้าจะอยู่ที่ไหนไม่สำคัญ เราคิดว่าเราอยู่กับท่านก็แล้วกันจัดเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน ให้จิตใจของเรารักพระนิพพานเป็นเป็นที่สุด อย่างนี้ถือว่ายกจิตออกจากกิเลส คือจิตถ้ามันอยู่กับกายก็มันมันก็ฝังอยู่กับในถังที่เต็มไปด้วยสิ่งโสโครก เรายกจิตออกจากกายก็มีสภาพมันก็ยกจิตออกจากสิ่งโสโครก มีแต่ความสะอาดผุดผ่อง ความมัวหมองไม่มีสำหรับจิตจิตจะสะอาดผ่องใส รักษากำลังใจไว้ว่าถ้าตายเมื่อไรขอมานิพพานเมื่อนั้น เพียงแค่นี้บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ถ้าถึงเวลาเช้าจะไปบิณฑบาต ญาติโยมพุทธบริษัทที่ใส่บาตรจะมีความสุข และก็จะมีอานิสงส์มากเป็นพิเศษยิ่งกว่าที่กล่าวมาแล้ว ถ้าบรรดาท่านสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วท่านใด มีใจมั่นคงในการตัดกิเลสสามประการคือ สกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาส อันเป็นคุณธรรมของพระโสดาบันและพระสกิทาคามี เราจะเป็นพระโสดาบันหรือสกิทาคามีหรือไม่ไม่สำคัญ อย่าหลงอย่าเมาในความเป็นพระอริยะ แล้วก็จงอย่าคิดว่าเราเป็นพระอริยะ ถ้าคิดอย่างนั้นความประมาทจะเกิดขึ้น ในที่สุดเราตายเราจะไปอบายภูมิ เรามีชีวิตอยู่เราจะไม่มีความสุขเพราะไม่ได้เป็นพระอริยเจ้าจริง ฉะนั้นขอบรรดาพโยคาวจรชายและหญิงและภิกษุสามเณร ท่านที่คุมกำลังของสังโยชน์สามประการได้ ก็จงอย่าหลงว่าเราเป็นพระอริยะ อย่าเข้าใจว่าเราเป็นพระอริยะความประมาทมันจะเกิดขึ้น สังโยชน์สามประการที่เราจะระงับคือหนึ่งสกายทิฏฐิ สำหรับอารมณ์ในตอนนี้ยังไม่เห็นว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เป็นแต่เพียงมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตาย ก็คิดว่าความตายเป็นธรรมดาของร่างกายที่เกิดมา คนและสัตว์ทั้งหมดเกิดมามันต้องตาย แต่ถ้ามันจะตายก็ขอตายชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ชาติต่อไปไม่ตายอีกนั่นคือขอปณิพาน หลังจากนั้นก็ยอมรับนับถือความดีของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ด้วยปัญญา ใช้ปัญญาพิจารณาความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ ว่าเรามีความมั่นคงยอมรับนับถือท่านจริงจังหรือไม่ ทำกำลังใจให้สมบูรณ์ในการยอมรับนับถือทำจิตใจให้มั่นคง หลังจากนั้น ก็สร้างกำลังใจคือทรงศีลให้บริสุทธิ์ผุดผ่องตามฐานะ เป็นพระเป็นเณรเป็นบาสกบาสิกา รักษาศีลตามกำลังของท่าน จิตหวังพระนิพพานเป็นที่ไปรักษากำลังใจบริสุทธิ์ผุดผ่องตามนี้ จิตใจจะมีการใสสะอาดมีปราศจากกิเลสเป็นธุลี อารมณ์จะผุดผ่องความมัวหมองจะไม่มีในจิต ถ้าคิดมาถึงตอนนี้ถ้าทรงอารมณ์ได้แค่นี้ ชื่อว่าเป็นอารมณ์ของพระโสดาบันและพระสกิทาคามี ทำได้อย่างนี้หลังจากนั้นแล้วยกจิตขึ้นไปที่พระนิพพาน เอาใจไปตั้งไว้ที่นิพพานต่อหน้าองค์สมเด็จพระจิตตมารตามที่เราคิดถึงท่าน ใครก็จะหาบ้าบ้าบอก็ช่างเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน เขาจะบอกว่าพระพุทธเจ้านิพพานแล้วจะพบได้ยังไง นั่นไม่สำคัญ ร่างกายท่านนิพพานแต่ความดีของท่านไม่ได้นิพพาน เรานึกถึงความดีของท่านที่เราเรียกว่าพระพุทธเจ้า ขันธ์ห้าไม่ใช่พระพุทธเจ้า ขันธ์ห้าเป็นแดนที่พระพุทธเจ้าทรงอาศัย แต่กำลังใจของท่านเป็นพระพุทธเจ้าเราพบพระพุทธเจ้าโดยกำลังใจท่านมีก็เป็นกำลังใจแล้วก็ใช้ใจพบ อย่างนี้จะพบเมื่อไรก็ได้จิตใจจะผ่องใส ถ้ารักษากำลังใจอย่างนี้ท่านได้ใส่บาตรในเวลาเช้า จะมีอานิสงส์ดีเป็นกรณีพิเศษสูงมาก หลังจากนั้นสาวกองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค ทบทวนกำลังใจคิดว่ามนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลก เป็นแดนที่เต็มไปด้วยความระยำเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยความทุกข์เป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย เป็นดินแดนที่เต็มด้วยความขัดข้องเราต้องการอะไรในมนุษย์โลก สิ่งนั้นมันไม่ค่อยจะได้สมความปรารถนา ถ้าจะได้มาก็ได้จากอาการของความทุกข์ ไม่ใช่อาการของความสุข ได้มาด้วยความลำบากยากเย็นแล้วสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นก็ไม่ทรงตัว ได้มาแล้วก็หมดไปได้มาแล้วก็สลายไป แม้แต่ร่างกายของเราก็จะพัง แดนเทวโลกและพรหมโลก เราทบทวนกันแล้วว่าเราเคยเป็นเทวดาและเคยเป็นพรหม เราก็อยู่ไม่ได้นานเพราะไม่ใช่แดนของความดี มันเป็นแดนที่พักทุกชั่วคราวเราไม่ต้องการ จุดที่เราต้องการนั่นคือพระนิพพาน หลังจากนั้นขบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน พระโยคาวจรที่เป็นพระที่เป็นเณรเป็นอุบาสกอุบาสิกา รักษากำลังใจไว้เพื่อพระนิพพาน เราจะรังเกียจความโลภทำลายความโลภด้วยจาคานุสติกรรมฐาน ด้วยจิตคิดจะให้ไว้เสมอ ไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของใคร อย่างนี้ถือว่ากำลังใจหมดจากความโลภ เราจะทำลายความโกรธด้วยเหตุด้วยผล ว่าคนทุกคนเกิดมาต้องการดี แต่ว่าที่ดีไม่ได้เพราะกำลังใจคบกับความชั่วคือกิเลส ฉะนั้นเราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมโลกเทศจะตัดความชั่วเด็ดพรหมวิหารสี่หรือก็ศีลสี่ตามอัธยาศัย แล้วก็อย่าทรงกำลังใจวางเฉยไม่คิดโต้ตอบกับคนเลว ที่เขาแสดงอาการเลวออกมา เราจะตัดความหลงความเมาในความรู้สึกของเรา ที่คิดว่าเราดีเราประเสริฐที่สุดนั่นความจริงไม่ใช่ อย่าไปทำลายความดีขององค์สมเด็จพระจอมไตร อย่าไปโฆษณากับใครว่าตายแล้วไม่เกิด เทวดาไม่มีพรหมไม่มีนรกเปรตอสุรกายไม่มี อันนี้ผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิชัด เพราะว่าองค์สมเด็จพระทรงธรรมบัติทรงยืนยันว่ามี ถ้าบรรดาพวกเราเองก็เช่นเดียวกันเราพบกันมาแล้วในฐานะที่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว เราพบแล้วเราต้องมั่นใจในจิตคิดไว้เสมอ ว่าตายแล้วมีสภาพไม่สูญ แต่เราจะไม่เกิดต่อไปจุดที่เราจะไปนั่นคือพระนิพพาน หลังจากนั้นแต่กำลังใจกับทุกท่านให้มีให้มีความสะอาดให้หยุดอารมณ์ชั่ว ทรงอยู่ในด้านของความดีรักษากำลังใจให้เป็นสุข จิตไว้ตั้งไว้ที่นิพพานจนกว่าจะถึงกาลเวลาที่ท่านจะควรจะเลิกสวัสดี